วันนี้PALANLAจะพาบินลัดฟ้าไปฝั่งยุโรป ชมสวนดอกไม้สวยๆ สุดแสนจะโรแมนติก ที่เมือง Lisse ประเทศ Netherlands ค่ะ สวนแห่งนี้เป็นหนึ่งในสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรียกได้ว่าเป็นสวนดอกไม้แห่งยุโรป และที่นี่ก็คือสวน Keukenhof ค่ะ ในทุกๆปีที่สวน Keukenhof แห่งนี้จะเป็นสถานที่สำหรับจัดเทศกาลดอกทิวลิป ที่รวบรวมดอกทิวลิปหลากหลายสายพันธุ์ หลากสีสันนับล้านดอก มาจัดแสดงไว้ให้ชมกัน ซึ่งเทศกาลนี้จะจัดขึ้นในทุกฤดูใบไม้ผลิ คือช่วงประมาณเดือนมีนาคม จนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีค่ะ และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เทศกาลดอกทิวลิปก็เปิดให้เข้าชมได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม จนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา จนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยจะมีค่าเข้าชมสวนสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ สิบเก้า ยูโรต่อคน เด็กอายุ สี่ถึงสิบเจ็ด ปี เก้า ยูโรต่อคน ส่วนเด็กที่มีอายุไม่เกิน สาม ปี เข้าชมฟรีค่ะ ก่อนที่จะไปชมความงามของทุ่งดอกทิวลิป ที่ถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ประจำประเทศ ยังมีเรื่องเล่าที่ถกเถียงกันอยู่ว่า ใครเป็นผู้นำดอกทิวลิปเข้ามา บางก็ว่าเป็นพ่อค้าชาวตุรกี บางก็ว่าเป็นสุลต่านชาวตุรกี ที่เป็นผู้บริจาคหัวทิวลิปให้กับเอกอัครราชทูตออสเตรีย จากนั้นท่านทูตก็ได้ส่งต่อให้กับชาวดัชที่ชื่อว่าคาร์โลลัสครูเชียสไปปลูก จนเกิดดอกทิวลิปดอกแรกในประเทศ Netherlands เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ หากย้อนไปดูต้นกำเนิดของสวน Keukenhof คงต้องย้อนกลับไปราวๆช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งว่ากันว่ามาจากชื่อสวนเนินทรายในครัวที่มีชื่อว่าเคอร์เคนดรีน ซึ่งเป็นสวนสมุนไพรที่จาโคบาแวนเบอเรน เคาเตสแห่งบาวาเรีย คอยเก็บเกี่ยวมาประกอบอาหารในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในปราสาทเทลิงเกนค่ะ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ปราสาทเทลิงเกนได้รับความเสียหายจากสงครามเป็นอย่างมาก และเมื่อปราสาทเทลิงเกนเหลือไว้เพียงอนุสรณ์ซากปรักหักพัง ก็ได้มีการสร้างปราสาท Keukenhof ขึ้นมาบนพื้นที่ชนบท โดยมีพื้นที่ครอบคลุมกว่า สองร้อยสามสิบ เฮกตาร์ และได้มีการปรับปรุงสวนรอบปราสาท ก็คือสวน Keukenhof นั่นเองค่ะ ในศตวรรษที่ สิบเก้า สถาปนิกชื่อดังอย่างแจนเดวิดโซเชอร์ และลูกชายของเขา ลุยส์พอลโซเชอร์ ก็ได้รับมอบหมายให้ออกแบบสวนบริเวณรอบๆปราสาทใหม่ แต่ให้คงไว้ซึ่งกลิ่นอายสไตล์อังกฤษแบบเดิม จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า สวน Keukenhof ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย มีทั้งกลุ่มผู้ปลูกและผู้ส่งออกดอกไม้ชั้นนำกว่า ยี่สิบ ราย ทำการเนรมิตสวน Keukenhof ให้สวยสดงดงาม ดังดินแดนในฝัน ออกสู่สายตาสาธารณชนเป็นครั้งแรก และได้รับการตอบรับจากผู้คนอย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่นั้นมา สวน Keukenhof ก็ได้มีการจัดงานให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ได้เดินทางไปเยี่ยมชมทุกๆปี ซึ่งช่วงเวลาที่ดอกไม้จะบานสะพรั่งไปทั่วทั้งสวนนั้น PALANLA ขอแนะนำว่าให้มาสักช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนนะคะ จะได้ชื่นชมดอกทิวลิปได้อย่างเต็มตาเลยล่ะค่ะ ไม่เพียงแต่ดอกทิวลิปที่มีสีสันสดใสบานสะพรั่งเต็มทุ่ง ภายในสวน Keukenhof ก็ยังร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ซึ่งไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็สบายตาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เมื่อเราเดินชมรอบๆบริเวณสวนอย่างจุใจแล้ว ยังมีส่วนจัดแสดงดอกไม้ในร่ม ซึ่งจะแบ่งออกเป็นพาวิลเลียนต่างๆ ที่จัดแสดงดอกไม้แตกต่างกันออกไป เช่น ส่วนที่เป็นดอกกุหลาบ ดอกลิลลี่ และดอกกล้วยไม้ ต่างถูกผนวกตกแต่งเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างลงตัว ซึ่งมองดูแล้ว งดงามไม่แพ้สวนที่อยู่ภายนอกเลยล่ะค่ะ หากอยากสัมผัสหรือชมทิวทัศน์ทุ่งดอกทิวลิปในอีกมุมมองหนึ่ง ที่นี่ก็มีบริการล่องเรือในคลอง เพื่อไปชมทุ่งดอกทิวลิปได้ด้วยนะคะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ สิบเก้า ยูโร และเด็กอยู่ที่ ห้า ยูโรค่ะ เมื่อเดินชมสวน Keukenhof จนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้ว ภายในสวนก็ยังมีร้านอาหาร และคาเฟ่ไว้คอยให้บริการและนั่งพักผ่อนค่ะ ส่วนใครที่กำลังมองหาของฝาก ตรงบริเวณประตูทางเข้าออก ก็จะมีร้านขายของที่ระลึก รวมทั้งหัวดอกไม้พันธุ์ต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อกลับไปปลูกกันที่บ้านได้อีกด้วยนะคะ หากในฤดูใบไม้ผลินี้ ใครมี plan ที่จะมาเที่ยวอัมสเตอร์ดัม ก็อย่าลืมแวะมาสัมผัสความงดงามอลังการ ของดอกทิวลิปที่บานสะพรั่งเต็มทั่วทุ่ง ที่หนึ่งปีจะจัดแสดงเพียงครั้งเดียวที่สวน Keukenhof ประเทศ Netherlands กันนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ